สุกี้น้ำซดน้ำร้อนๆแบบฉ่ำๆปรุงเพิ่มด้วยพริกป่นราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้บีบน้ำมะนาวสดลงไปเวลาไปสั่งกินที่ร้านปรุงไม่ได้ดั่งใจเลยใครชอบปรุงเพิ่มแบบนี้บ้างวันนี้เราลองมาทำกินที่บ้านกันดีกว่าจัดเครื่องแบบเต็มๆแน่นๆอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปแบบจุกๆเลยไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากเราจะมาแช่สาหร่ายก่อนนะแช่15นาทีออกมาก็จะฟูฟ่อนแบบนี้เลย แช่เส้นแก้วในเบกกิ้งโซดาประมาณ15นาทีสูตรและวิธีนี้จะทำให้เส้นแก้วของเรานุ่มดีและก็ไม่แข็งนะ ในระหว่างรอแล้วก็หันมาหมักในส่วนของเนื้อสัตว์กัน Kruabaanbiz จะใช้เป็นเนื้อหมูสันในแล้วก็อกไก่นะหมักเขาด้วยเบกกิ้งโซดาประมาณสักปลายช้อนชาวิธีนี้จะทำให้เนื้อสัตว์ของเรานุ่มดีปรุงด้วยน้ำตาลน้ำมันงาซอสคิโคเมนซอสหอยงาขาวคั่วไข่ไก่1ฟอง คลุกเคล้าขยำให้เครื่องปรุงเข้ากับเนื้อสัตว์ของเราดีเคล็ดไม่ลับวิธีนี้แหละจะทำให้เนื้อสัตว์ของเรานุ่มแล้วก็ไม่แข็ง แล้วเราก็จะหันมาปรุงในส่วนของน้ำจิ้มกันในส่วนของน้ำจิ้มสุกี้นะใช้ประมาณ300 ml แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็ซอสหอยแล้วก็ซอสปรุงรส ปรุงรสเสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย จัดเตรียมเครื่องทุกอย่างครบทั้งหมดแล้วเรามาเริ่มทำสุกี้กันเลยใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณสัก700 ml แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปวันนี้Kruabaanbizเลือกใช้ผงปรุงรสเป็นหออาหารคลีนนะถ้าใครสะดวกใส่เป็นซุปก้อนหมูก็ได้ แล้วก็ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนอย่างเช่นดอกกระหล่ำแล้วก็ข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทเดี๋ยวรอให้ผักส่วนนี้นุ่มดีก่อนนะแล้วเราค่อยใส่ในส่วนของเนื้อสัตว์ลงไป แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราหมักไว้ตามลงไป ใส่ผักกาดขาวแล้วก็เห็ดตามใจชอบแล้วก็ใส่สาหร่ายวากามิที่เราแช่ไว้ลงไปตามด้วยเส้นแก้ว แล้วก็ใส่สูตรเด็ดนางเอกในเมนูนี้ของเราลงไปคือน้ำจิ้มสุกี้ที่เรา mix ไว้นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ปลาตามใจชอบเลย แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ลงไป เครื่องยังไม่จบอีกนะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปอีก1ฟอง ปิดจบด้วยใบขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอม รอให้ทุกอย่างสลดดี แล้วก็รอให้ไข่ไก่เริ่มเซ็ตตัวแล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยจ้า ปรุงรสเพิ่มความแซ่บด้วยพริกป่น น้ำจิ้มสุกี้ น้ำมะนาวสด สุกี้น้ำซดน้ำร้อนๆแบบฉ่ำๆของ Kruabaanbiz พร้อมเสิร์ฟแล้ว ปรุงแบบ clean healthy healthy เมนูนี้เหมาะกับสายรักสุขภาพนะ ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดู ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไว้ดูได้ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ